สวัสดีครับ Resin Monkey นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาชมผู้ป่วยชั้นนี้แหละชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง เป็นโฟตอน Mono M5s นะฮะ ตัวนี้เนี่ยลูกค้าแจ้งมาว่าปริ้นไม่ติดบ้างปริ้นแล้วโมเดลออกมาพิลึกพิลึกบ้าง ส่งมาผมก็ทำการ exposure อันนี้อาการเนี่ยแปลกคือจอมันไม่ได้เสื่อม แต่เป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกัน เห็นไหมฮะเป็นคราบเลย ทีแรกเนี่ยก็นึกว่าเป็นที่ฟิล์ม เอาฟิล์มจอออกแล้ว ก็ยังเป็นคราบอยู่เป็นเพราะอะไร นี่ครับ ถามไปถามมาเขาบอกว่าเขาใช้ IPA ฉีด เนี่ยฉีดฉ่ำเลยฉ่ำกว่านี้อีก แล้วก็ทิ้งไว้ เอา paper towel หยาบๆเนี่ยเช็ดเรื่อง paper towel เช็ดเนี่ยไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า IPA เนี่ยพอโดนพ่นเยอะปุ๊บ มันแทรกซึมครับเนี่ยเห็นไหมแทรกซึมไปตามขอบ แล้วมันก็ไหลเข้าจอ ทีนี้ยังไงล่ะ เปลี่ยนจอครับผม <laughs> เพราะฉะนั้นผมบอกก่อนเลยนะ อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมตัวฟิล์มกันรอยของรุ่นใหม่ๆแล้วเนี่ย M5s ธรรมดากับ M5s Pro เนี่ยทำไมฟิล์มกันจอเนี่ยเขาถึงออกมาถึงขนาดนี้ เพราะรุ่นเก่าๆเนี่ยมาอยู่ตรงขอบเลย มาอยู่ตรงแค่นี้ พอมีของเหลวไหลลงไปเนี่ยหกลงไปไม่ว่าจะเป็นเรซินที่อุบิเหตุย้อยลงไป หรือว่าเช็ดหน้าจอโดยใช้พวกนี้มันซึมปุ๊บจอพัง เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีฟิล์มกันรอยแล้วเนี่ย เราอยากจะเช็ดให้ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เนี่ย ฉีดเข้าไปอย่างนี้3-4 ปืดแล้วก็เช็ด ผ้าไมโครไฟเบอร์มันไม่ทำให้เป็นรอย เช็ดไป อันนี้ทำเป็นตัวอย่างให้ดู เดี๋ยวต้องเปลี่ยนจออยู่แล้ว เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเปลี่ยนจอ
ตรงนี้ผมพากทับเข้าไปนะครับ ถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะจนถึงปิดคลิปเนี่ยก็เป็นการสาธิตการเปลี่ยนหน้าจอของ M5s ให้ดูเฉยๆ ถ้าใครไม่อยากดูเนี่ยก็ปิดคลิปไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะผมกลัวเบื่อนะฮะเพราะมันไม่มีอะไรแล้ว สุดท้ายนี้ก็นะครับเหมือนเดิมฝากร้านนะครับ เครื่องปริ้น 3D Resin เครื่องปริ้นเส้น FDM น้ำยา Resin FDM ที่เป็น PLA ของ anycubic ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้ามีอะไรสอบถามก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยด้านล่างนะฮะลิงก์ทั้งหมดของร้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Facebook ทั้ง 2 เพจนะครับ กดไลค์ให้หมด กดไลค์กด Follow ให้หมดใน YouTube กดไลค์กด Subscribe กดอะไรก็กดปุ่มมีปุ่มอะไรกดได้กด <laughs> นะครับ โอเค ก็ฝากด้วยครับ เดี๋ยวจะมาอัพคลิปที่เป็นประโยชน์เรื่อยๆนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวจะเป็นการติดฟิล์มหน้าจอสาธิตให้ดูคร่าวๆนะครับ เป็นคลิปสั้นนะก็คลิปต่อจากอันนี้นั่นแหละ ถ้าใครอยากฟังผมบ่นต่อเนี่ยก็ skip เลื่อนไปที่ 6 นาที 16 วินาทีได้เลยนะครับนะฮะโอเคครับผมครับ สวัสดีครับ
เสร็จละ ก่อนปิดไอ้นี่ก่อนปิดฟิล์มกันรอย เช็คหน้าจอก่อนนะครับ โอเคเรียบร้อย นะเสร็จจบข่าวง่ายไหมนะครับเปลี่ยนจอวิธีนี้ไม่ต้องเอาข้างล่างออกด้วยขันน็อต2ตัวนี้จบเลยมันจะเสียเวลาตอนเอาคราบกาวออกตอนแรกอะไรนะเนี่ยคราบกาวออกข้างในตอนที่เอาจอออกนะสุดท้ายนี้ฝากไว้นิดนึงไม่มีอะไรยากมันแค่เปลี่ยนอะไรขันน็อตเสียบถอดขันน็อตเสียบปลั๊กมันบอกตรงนะมันไม่มีอะไรยากเลยการดูแลเนี่ยการดูแลเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัพมาให้เรื่อยๆนะเพราะว่าอย่างที่บอกเคยบอกไปเรซินเป็นของเหลวต้องดูแลมันดีๆผมพูดนิดนึงเดี๋ยวผมขอสงวนลิขสิทธิ์ให้กับเครื่องลูกค้าก่อนนะเพราะว่าลูกค้าที่อื่นนะครับติดต่อมาสอบถามเยอะมากนี้ผมแจ้งไว้นิดนึงสอบถามร้านที่ซื้อมาก่อนนะครับเรื่องเครื่องเรื่องการใช้งานอะไรก็แล้วแต่ถ้าเขาไม่ตอบยังไงเนี่ยก็ถามได้แต่ว่าผมก็จะบอกก่อนนะว่าผมจะตอบลูกค้าของผมก่อนนะถ้าว่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบแชทหรือว่าเดี๋ยวโทรกลับอะไรก็แล้วแต่ถ้าผมติดลูกค้าอยู่ผมจะโทรกลับนะแจ้งก่อนนะอันนี้เข้าใจกันนะเพราะว่าผมทำอยู่คนเดียวผมไม่ได้เป็นนะผมไม่ได้เป็นศูนย์ใหญ่อะไรผมทำอยู่คนเดียวโอเคก็นะครับ Resin Monkey วันนี้ก็ขอจากไปก่อนนะครับก็ฝากร้านด้วยนะครับเครื่องปริ้น Resin FDM PLA เส้น PLA ก็มีขายแล้วนะครับ Resin มีทุกแบบของทาง anycubic นะครับเราเป็น authorized reseller ของทาง anycubic โดยตรงนะครับดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีไม่ใช่ขายเสร็จแล้วหายไม่ใช่ก่อนขายตอบทุกเม็ดขายเสร็จปั๊บหายไม่ใช่ร้านเรานะครับลูกค้าร้านผมปริ้นสวยทุกคนโอเคนะขอบคุณมากครับฝากด้วยครับสวัสดีครับ